สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมในการการล็อกเกอร์เมอร์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Plants vs Zombies นะครับ ก็นี่เป็น part สิบนะ กับเลเวลสามนะ อ่ะ แบเยียนะฮะ โอเคส่วนอุปกรณ์ที่ผมจะไปคือนี้นะ เบรกด้วย นี่ขนาด อืม ไม่เอานี่เอานี่ไป ชอบแกล้ง คลิปนี้จะทำไม่นานนะแค่แค่หกนาทีเองนะแล้วก็ไป part สองเลยนะ สังเกตว่าจะทำไม่นานเลยแต่คลิปเดียวนะ ใครมันต้องห้องเข้าห้องการีน่าบ่อยวะเนี่ย โอเค เล่นมานานแล้วเล่นสมัยเด็กๆแล้ว เตรียมตัวระเบิดมัน มันปั้นหัวควาย นี่ขาดคำ เข้ามา ฟิวห่วงที่สุดคือทางน้ำนะ เพราะเรายังไม่มีนี่ไง เครื่องเก็บเครื่องดูดซอมบี้อ่ะ เอาโดนเข้าไป ยังยัง เนี่ย มับ มันมาอีกแล้ว เบรนสมอง มาไหมวะ มาสมองแค่นั้น กลับแล้ว ต้องมาเอาเลยไหม ไม่ต้องมาเอาหรอกแกเนี่ย กินแล้วก็กินไม่ลงหรอก มีแค่สมองแค่นั้นแหละมักระเบิด นี่ขาดครับ เบรน จะร้องเบนเบนเบนนั่นแหละรำคาญนะเว้ย เบรนเอาอีกแล้ว ตบหัวทิ่มเลย มาแล้ว โอ้จอสั่นเลยเว้ยกู เอาทางน้ำแล้วเหรอ โอ้โห แม่ชอบมาทางน้ำกันจังเลย มาอีกเลย เอ้ากดผิด ไม่มีทาง ไม่กินนานจังวะ ยังไงวะ โอ้ยเมาเป็นไรเนี่ย